ในช่วงกิจกรรมแคมป์ลูกเสือของโรงเรียน อิกวานถูกเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่ม เขาไม่ชอบสั่งใคร แต่เขารู้สึกว่าถ้าไม่มีใครสั่ง งานก็จะไม่เสร็จ อิกวานพยายามสั่งให้เพื่อนๆกางเต็นท์ตามวิธีที่เขาคิดว่าดีที่สุด แต่เพื่อนคนหนึ่งชื่อนัสรีไม่เห็นด้วย และพยายามทำตามวิธีที่เขาถนัด อิกวานโกรธ ฉันเป็นหัวหน้า ต้องทำตามที่ฉันบอกสิ สถานการณ์ดูจะตึงเครียดขึ้น ครูใหญ่มาดีเดินผ่านมา และเห็นเหตุการณ์ ท่านไม่ได้เข้าแทรก แต่เรียกอิกวานไปคุยเบาๆ อิกวาน การเป็นหัวหน้าไม่เหมือนการเป็นเจ้าของ กุญแจดอกสุดท้ายคือการเป็นผู้นำที่ดี การเป็นผู้นำที่ดีไม่ใช่การบอกให้คนอื่นทำอะไร แต่คือการช่วยให้คนอื่นค้นพบว่าพวกเขาทำอะไรได้ดีต่างหาก ลองใช้หูและหัวใจของเธอนำทางดูสิ อิกวานกลับไปหากลุ่ม เขาถามนัสรีอย่างใจเย็น นัสรี วิธีของนายมีข้อดีตรงไหนบ้าง ลองสอนฉันหน่อยได้ไหม นัสรีที่กำลังหงุดหงิดก็ผ่อนคลายลงทันที เขากับอิกวานช่วยกันผสมผสานวิธีการของทั้งคู่ จนสามารถกางเต็นท์ได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงที่สุด เมื่อจบกิจกรรม ครูใหญ่มาดีมอบกุญแจดอกสุดท้ายที่สลักเป็นรูปคนหลายคนที่กำลังจับมือกัน ยินดีด้วยนะอิกวาน เธอได้รวบรวมกุญแจทั้ง5ดอกแล้ว กุญแจดอกนี้คือการเป็นผู้นำที่ดีที่เกิดจากการนำเอาความซื่อสัตย์ ความพยายาม การเห็นอกเห็นใจ และความรับผิดชอบมารวมกัน เพื่อนำพาคนอื่นไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด อิกวานมองพวงกุญแจ5ดอกของเขาอย่างภาคภูมิใจ เขาเข้าใจแล้วว่า การเติบโตไม่ใช่แค่การโตขึ้น แต่คือการสะสมกุญแจเหล่านี้ต่างหาก ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ การเป็นผู้นำที่ดี คือการทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่า และอยากทำตามด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะถูกสั่ง